คมนาคมคืออะไร เด็กๆจำไว้ให้ช่วยสัญจร จะไปไหนคิดดีๆก่อน จะไม่เร่ร่อน หลงทางไปไกล ทางน้ำเรือยนต์เรือพาย ทางบกง่ายได้รถเมล์รถไฟ ทางอากาศเครื่องบินเร็วไว เดินทางไปได้ ทุกที่ทุกทาง คมนาคมคืออะไร เด็กๆจำไว้ให้ช่วยสัญจร จะไปไหนคิดดีๆก่อน จะไม่เร่ร่อน หลงทางไปไกล ทางน้ำเรือยนต์เรือพาย ทางบกง่ายได้รถเมล์รถไฟ ทางอากาศเครื่องบินเร็วไว เดินทางไปได้ ทุกที่ทุกทาง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนครูเมษานะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมษาในหน่วย การคมนาคมค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการคมนาคมคืออะไร ถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะ วันนี้คุณครูเมษาจะพาเด็กๆไปรู้จักความหมายของการคมนาคม ประเภทของการคมนาคม และข้อควรระวังของการคมนาคมค่ะเด็กๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะเด็กๆ ท้ายคลิปการสอนเนี่ยคุณครูเมษายังมีเกมมาให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
การคมนาคมหมายถึงการไปมาติดต่อระหว่างท้องถิ่นต่างๆ เริ่มจากระหว่างหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด และประเทศ การคมนาคมมี สาม ประเภทด้วยกันนะคะเด็กๆ ได้แก่ หนึ่ง การคมนาคมทางบก สอง การคมนาคมทางน้ำ และ สาม การคมนาคมทางอากาศค่ะ การคมนาคมทางบก เป็นการขนส่งทางบก ทั้งส่งสินค้า ส่งข่าวสาร ลำเลียงสัตว์ สิ่งของ และยังเป็นการเดินทางของมนุษย์ ยานพาหนะที่ใช้ในการคมนาคมทางบก ได้แก่ รถจักรยานยนต์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถยนต์ รถจักรยาน รถตู้ และรถบัสค่ะ การคมนาคมทางน้ำ เป็นวิธีการขนส่งโดยการใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางลำเลียงสินค้า รวมถึงการขนส่งทางทะเล และการเดินทางของมนุษย์ ซึ่งส่วนใหญ่ใช้สำหรับการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ยานพาหนะที่ใช้ได้แก่ เรือหางยาว เรือใบ เรือข้ามฟาก เรือสำเภา เรือบรรทุกสินค้า และเรือดำน้ำค่ะ การคมนาคมทางอากาศ เป็นการลำเลียงคน สัตว์ และสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในอากาศ รวมถึงการเดินทางของมนุษย์ โดยทางอากาศ ยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งคือ เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ และสำหรับยานพาหนะที่สามารถเคลื่อนที่ในอากาศได้มีหลายชนิด ได้แก่ เครื่องร่อน บอลลูน จรวด และยานอวกาศค่ะ ข้อควรระวังของการคมนาคม หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎของยานพาหนะที่ใช้อย่างเคร่งครัด สอง ตรวจสอบยานพาหนะที่ใช้ก่อนออกเดินทาง สาม ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทาง กิจกรรมท้ายคลิปการสอน เกม จับคู่การคมนาคม คำชี้แจง คุณครูจะมีภาพยานพาหนะมาให้เด็กๆดู แล้วให้เด็กๆช่วยกันตอบว่า ยานพาหนะที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนั้น เป็นการคมนาคมประเภทไหนคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่ารถยนต์เป็นการคมนาคมทางบก ทางน้ำ หรือทางอากาศคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ รถยนต์เป็นการคมนาคมทางบกนะคะ เด็กๆคิดว่าเรือบรรทุกสินค้าเป็นการคมนาคมทางบก ทางน้ำ หรือทางอากาศคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เรือบรรทุกสินค้าเป็นการคมนาคมทางน้ำนะคะ เด็กๆคิดว่าเครื่องบินเป็นการคมนาคมทางบก ทางน้ำ หรือทางอากาศคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เครื่องบินเป็นการคมนาคมทางอากาศนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้ในหน่วยการคมนาคม ที่คุณครูเมษาได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ ถ้าเด็กๆดูคลิปจบแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูเมษาแจกให้ไปในหน่วยการคมนาคมด้วยนะคะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมกลับมาดูคลิปวิดีโอเพื่อเป็นการทบทวนความรู้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเมษาขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ